ตำซั่วข้าวปุ้นปลาร้ากากหมูยกทะเลดองซีอิ๊ว
กล้องอยู่ตรงนี้
อ๋อไปมองนู่นหน่อยไปมองนู่นหน่อยตรงนู้นมีอะไร
คิดไงกลัวลืมไง
เอาป้าคนลืมจริงเดี๋ยวป้าขอดูอีกทีหนึ่ง
ป้าเหนื่อยกับชื่อมากเลยป้าแค่บอกว่าแบบ
ไม่ได้มันเป็นชื่อเมนูของช่องเฮียเนี่ยอีกรอบหนึ่งนะดูได้จะเหมือนเดิมไหมตำซั่วข้าวปุ้นปลาร้ากากหมูยกทะเลดองซีอิ๊วเกาหลีทุกคนเสียงปรบมือครับ โอ้โหมาถึงชิมก่อนเลยเหรอถ่ายไม่ทันเลยบีบีตามไปถึงไหนแล้วเนี่ย
บีบีลำกลูก
น้องเจ้า
อ่าบีบีคนเลยค่ะตามเลยครับ
มามันยากไป
อ๋อมันยากไปเหรอ
มันยากไป
นะ
ทุกคนซื้อรองเท้ามาใหม่ทำไมไม่มีของป๊าป๊าเลย
มันไม่มีหูผู้ชาย
เอาไม่มีของผู้ชายเหรอ
ใช่มีของ
นี่ไงป๊าป๊าใส่ได้คู่นี้ของป๊าป๊า
มันไม่ได้มันไม่ได้
มันไม่ได้ ทำไมไม่ได้อ่ะ
มันไม่ได้มันของหมา ของหมา
แล้วของป๊าป๊าล่ะที่ตัวเองยังมีของใหม่เลยเนี่ยตัวเองซื้อมาตั้งสองคู่แล้วป๊าป๊าเอาคู่นี้ก็ได้
มันไม่ได้
มันได้บีบีป้าขอคู่หนึ่ง
ไม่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 
เอา
มันของหมา
มาม้าก็ใส่กับป๊าป๊าได้เดี๋ยวป๊าใส่ให้ดู
ไม่ไม่ได้
นี่ป๊าใส่ให้ดู
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้มันของหมาม้า
มันของผู้ชายผู้หญิงอ่ะ
ไม่มีของผู้ชาย
เอ้าไม่มีของผู้ชายเหรอ
ไม่มีของผู้ชายนะ
นี่ไงคู่เนี้ยป๊าใส่ได้
มันไม่มีของผู้ชาย
อ่ะงั้นป๊าใส่ของบีบีก็ได้อ่ะป๊าใส่คู่นี้ก็ได้
มันไม่ได้
ทำไม
มันของเด็ก
ดูดิทุกคนห่วงของตัวเอง
ป๊าป๊าไปลงใส่ตัวที่มันใหญ่นะ
อันไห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 น
พี่ว่ามันใหญ่ไหมอ่ะ
คู่ไหนคะ
เราคู่ไอติมลุงดาวอ่ะ
คู่ไหน
คู่ไอติมมาลุงดาวอ่ะ
คู่ไอติมรองเท้า
ไม่ใช่
มันเป็นยังไงคะ
มันเป็นรองเท้าเลย
ป้าใส่คู่นี้ให้อ่ะอ่ะอ่ะลองใส่ดูก่อนอ่ะ
ป๊า พี่ว่ามันใหญ่ไหม
จะใส่ดูว่าใหญ่หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ดิ
อ่ะป้าใส่ให้อ่ะ อ่ะใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
พอดีเลยเหรอ
พูดดีเลยอ่ะ อันนี้ของหมาม้านะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหห่วงให้แม่ด้วยนะ
มันของหมาม้านะ
แล้วป่าป๋าล่ะ
ป๊าไม่มีหู
ป๋าจะใส่อันนี้ให้ดู
ไม่ตาย
อ้าวไม่ได้ มันของหมาม้า
สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว
ดีค่ะ
ตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะออกมาซื้อวัตถุดิบในการทำเมนูวันนี้เมนูในวันนี้ให้แม่บุ๊กทำครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเฮียเป็นคนไปซื้อมาทุกคนเมนูในวันนี้ชื่อเมนูว่าตำซั่วข้าวปุ้นปลาร้ากากหมูยกทะเลดองซีอิ๊ว
กล้องอยู่ตรงนี้
อ๋อไปมองนู่นหน่อยไปมองนู่นหน่อยตรงนู้นมีอะไร
คิดไงกลัวล ไง
เอาป้าคนลืมจริงแต่ป้าขอดูอีกทีหนึ่ง
ป้าเหนื่อยกับชื่อมากเลยป๊าแค่บอกว่าแบบ
ไม่ได้มันเป็นชื่อเมนูของช่องเฮียเนี่ยอีกรอบหนึ่งนะดูได้จะเหมือนเดิมไหมตำซั่วข้าวปุ้นปลาร้ากากหมูยกทะเลดองซีอิ๊วเกาหลีทุกคนเสียงปรบมือครับ วันนี้แม่บุ๊กจะทำตำซั่วข้าวปุ้นใช่ไหมมีกากหมูด้วยเรายังไม่เคยทำส่วนยกทะเลดองวันนี้มีทั้งกุ้งดองปลาหมึกดองโฮตาเตะมีแซลมอนดองที่เฮียซื้อมาแล้ววันนี้ไม่ได้ให้แม่บุ๊กทำเพราะว่ายี่ห้อนี้มีหลายคนเขากินแล้วมาบอกเฮียบอกว่าน้ำดองซีอิ๊วเขาเนี่ยพิเศษไม่เหมือนใครทุกคนแล้วก็เขาบอกว่าวัตถุดิบในการทำน้ำดองของเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่นำเข้ามาทั้งหมดเลยทุกคนทำให้น้ำดองเขาเนี่ยแตกต่างไม่เหมือนใครเฮียก็รู้ว่ามันไม่เหมือนใครจริงหรือเปล่าวันนี้เฮียก็เลยจัดมาหนักๆเลยทุกคนมีทั้งกุ้งมีทั้งแซลมอนมีทั้งโฮตาเตะแล้วก็มีปลาหมึกเฮียก็เลยบอกว่าเฮ้ยอยากลองดูว่ะเพราะว่าเราเป็นนักกินใช่ไหมเรากินกันมาเยอะแล้วพวกดองอะไรพวกนี้ของดองเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่าเจ้านี้อร่อยแค่ไหนทุกคนเดี๋ยวขอไปซื้อวัตถุดิบก่อนเดี๋ยวจะกลับมาทำให้ดูครับว่าวันนี้มันจะอลังการมันจะน่ากินแค่ไหนครับไป แม่ทำอะไร
กินกากหมา
<laughs> ทุกคนแม่มาชิมกากหมู
ปลาร้าเป็นไงบ้างคะ
เค็ม เอ้าเค็ม <laughs> ต้องปรุงใหม่ โอ้โหมาถึงชิมก่อนเลยเหรอถ่ายไม่ทันเลยบีบีตามไปถึงไหนแล้วเนี่ย
บีบีมาม่าอยากได้เปรี้ยวกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหมคะ
โอ้โห
ได้นะ
เอาน้ำมะนาวกับน้ำตาลอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้นะ
ทุกคนเผลอแป๊บเดียวเฮียเดินไปหน้าบ้านเมื่อกี้มีคนมาส่งของเดินเข้ามาอีกทีบีบีตำเสร็จแล้ว
ป๊า
โอ้โหแซ่บมากเลยบีบีทำเองเหรอลูก
ทำไมนะ
มันเผ็ดมากเลยมันไม่ค่อยหวานเลยลูกต้องทำยังไงอ่ะ
ให้มันเอาน้ำตาลไหม
อ่าไหนเชฟลองเรียกหมาม้าบอกเอาน้ำตาลให้หน่อย
มาจะเอาน้ำตาล
ได้ค่ะ
เอาน้ำด้วยนะ
ได้ค่ะ
มะนาวมาแล้วครับทุกคนใส่มะนาวลงไปฮะทำไมหมาม้าไม่รอปะเลยอ่ะ
นาบีไปคนเลยค่ะ หิวแล้วอ่ะหิวแล้วอ่ะ
มันหิวแล้วอ่ะ
ป๊าป๊ามัวแต่ไปดูเขาทำบ้านโบอยู่นั่นนะทุกคน
กลับมาถึงตำเสร็จแล้วอ่ะยังไม่ได้ถ่ายเลยเดี๋ยววันนี้เราจะใส่ข้าวปุ้นกับกากหมูด้วยเป็นเป็นตำ
ข้าวปุ้น ภาษาเหนือเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะ
ภาษาเหนือเรียกว่าอะไรคะ
ขนมเส้น
ขนมเส้น
ใช้น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ
สอง
สองช้อน
โอเค อ่ะคนเลยลูก
นี่ทุกคนได้ไหมลีลาดูลีลาได้ไหม
ลองกินดูดี
ตำก่อนสิยังไม่ได้ตำเลยเครื่องยังไม่เสร็จเลยเออตำก่อนเอออย่างนั้นแหละทุกคนดูเชฟนะเดี๋ยวเชฟก็จะเต้นให้ดูอ่ะตำส้มตำทั้งทีต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือ <laughs> งงเอาปะร้องเพลงอะไรงงลูกเกิดไม่ทัน <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
แค่หมูเจ้า
<laughs> แคบหมูเจ้าอ่ะใส่นิดเดียวพอใส่นิดเดียวโอ้โห
กินกินได้เลย
ได้อร่อยมากไปชิมดู
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กากหมูเจ้า
ไอ้ที่ใส่ลงไปนี่คืออะไรคะแคบหมู
แคบหมูอันนี้
ส่วนอันนี้เป็น
มันหมูเจ้า
อ่ะให้บีบีพูดมัน
มันหมู
มันหมูเจ้า
เออมันหมูเจ้าไม่ต้องใส่แล้วกินอย่างเดียวเลย
ลำกลูก
น้องเจ้า
โอ้ยเอาแล้วเด็กเชียงใหม่ไม่ลำได้ไงดูกินไม่เลิกเลยอ่ะ
ลำนี้
ป้าป้ากินสิ
ป้อกินกับป้อหัวพวกกับป้อ
พ่อกินพ่อ
อุ้ยสำเนียงได้
ป้อกินก็
อืมลำเจ้า ใส่ไปให้หมดเลยครับโอ้โห
โอ้โห
ทั้งแคบหมูทั้งมันหมูกากหมูใส่ลงไปให้หมดเลย
อืม
ลำบอ
ลำกอ
ลำกอ
บอกในอีสานแล้วค่ะ
อ๋อลำกออ่ะลำแล้วทุกคนดูลำแล้วตึงจะจึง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 
โอ้ยมาดูบีบีทำน่ากินมากอันนี้คือตำกากหมูนะคะทุกคน
อ่าตำกากหมูทุกคน
เอาข้าวนึ่งจิ้มเลย
ข้าวนึ่งคืออะไรคะ
ข้าวเหนียวค่ะ
อ่ะโอเค
ไม่กินหินก็
อ่ะใส่เลยครับหมดเลยใส่เม็ดกระถินลงไปด้วย
น่ากินมาก
อ่ะบีบีคนเลยค่ะตำเลยครับ
มามันยากไป
มันยากไปเหรอ
มันยากไป
นะ
ให้แม่ช่วย
อ่าเสร็จแล้วค่ะ
ข้าวปุ้นล่ะ
ขนมเส้น
ขนมเส้น
กินอ่ะ
ขนมเส้นกับเจ้า อ่ะชิมดูลำกับเจ้า
อ่ะ ขนมเส้นลำกว่าเจ้า
เอาแม่แมวล่องอ่ะ
แมวโลก
แมวล่อง <laughs> ติดสำเนียงแมวล่องอ่ะเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ใส่ใช่ไหมคะทำไมคะ
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปใส่ตอน
จัดจาน
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอืด
เดี๋ยวมันจะใกล้
เดี๋ยวอะไรนะ
มันจะใกล้
ใกล้คืออะไรมะ มันจะไกล
<laughs> มันจะอืด
อ๋อมันจะอืดอ่ะโอเคโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูว่าของดองวันนี้ที่เฮียบอกว่ามีทั้งกุ้งทั้งแซลมอนทั้งโฮตาเตะทั้งปลาหมึกเราเอามาจากไหนนะทุกคนเดี๋ยวมาดูฮะ มาแล้วทุกคนนี่ฮะที่จะบอกว่าเราจะกินของดองใช่ไหมมะ
ใช่ค่ะ
แล้วไม่ให้หมาม้าดองเอง
ใช่
มีคนแนะนำเฮียว่าให้มากินยี่ห้อนี้ชื่อยี่ห้อว่าแชซูทะเลดองทุกคนมีคนบอกว่าให้เฮียมาชิมดูของยี่ห้อแชซูทุกคนเขาบอกว่าน้ำดองเขาเนี่ยวัตถุดิบนำเข้าทั้งหมดเลยทำให้รสชาติน้ำดองเนี่ยแตกต่างไม่เหมือนใครเฮียก็เลยว่าเฮ้ยลองกินดูไหมวันนี้นี่อันนี้เป็นอะไรเป็นกุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็มีแซลมอนดองแล้วก็มีหอยโอตาเตะแล้วก็ปลาหมึก
ใช่ค่ะ
โอ้โหของดองทั้งนั้นเลยกินกับตำซั่วข้าวปุ้นปลาร้ากากหมูนี่น้องบีบีเขานั่งกินกากหมูอยู่เดี๋ยวให้แม่บุ๊กแกะให้ดูดีกว่าว่ามันจะน่ากินไหมแต่มาม่าไม่กินของดิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ มาจะไปเวฟค่ะ
เอาไปเวฟด้วยเอาละมา
ใช่ค่ะ เริ่มจากปลาหมึกแล้วกันค่ะ
เปิดออกมาทุกคนอันนี้เป็นอะไรคะปลาหมึกดองซีอิ๊วของเขาไหนลองเทมาดูก่อนอู้ยน้ำดองข้นมาก
ปลาหมึกค่ะ ใช่
โอ้ยปลาหมึก
อืม
แซ่บเขาบอกว่าน้ำดองของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครเดี๋ยวจะลองชิมดูตักน้ำดองก่อนเลยทุกคน ชิมสดๆ หุย กลิ่นขิงแรงมากหอมมากคือหอมกลิ่นขิงเออจริงไม่เหมือนใครจริงๆน้ำดองแบบว่าเข้มข้นมากและซีอิ๊วไม่เค็มจนเกินไปทุกคนหวานๆเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวแกะทุกกระปุกก่อนดีกว่าอันนี้เป็นอะไรคะ
อืมหอม หอยเชลล์ค่ะ
หอยเชลล์เทรวมกันไปเลยค่ะโอ้โหโอตาเตะ นี่เป็นหอยโอตาเตะทุกคน
นี่
ชิ้นใหญ่มากสีซีอิ๊วเขาเข้มข้นมากอ่ะเอาล่ะมีพริกมาด้วยเหรอเอาไปพริกแดงเนาะอ่ะโอเค กุ้งนี่คือแบบว่าที่สุดเลยบ้านเราชอบกินกุ้งมาก
นี่
ตัวใหญ่ๆเน้นๆ บีบีมาม่าตักอะไรออกมา
กุ้งแซลมอน
แปลให้หน่อยครับ
กุ้งแซลมอน
นี่คือกุ้งของเขาทุกคนเขาซิลมาอย่างดีเลยนะทุกคนโอ้ออกมาแล้วนี่อ่าทุกคนนี่คือแซลมอนของเขาโอ้โหแซลมอนชิ้นหนามากนี่
ใช่
คือตอนนี้
หนามากจริงๆดูขนาดชิ้นค่ะ
คือตอนนี้เฮียก็ชิมเลย อ่ะตักออกมาค่ะโอ้โหชิ้นใหญ่มาก
เฮ้ยชิ้นใหญ่จริงๆชิ้นใหญ่มากทุกคนเพราะว่าความที่บุ๊กก็ซื้อแซลมอนเองเวลามาทำอาหารใช่ไหมคะ
ชิ้นเนี่ย
จะบอกเลยว่า
อ่า กระปุกนี่กี่กรัม
สี่ร้อยกรัมคือคุ้มมาก ชิ้นใหญ่มาก
คุ้ม
ชิ้นแบบ ชิ้นใหญ่มากอะไม่รู้จะบอกยังไงอะทุกคนดูอะ
อ่ะดูชิ้นหนึ่ง
นี่อะ เห็นไหม
เต็มฝ่ามือ
สามนิ้ว
ทุกคนยี่ห้อแชร์ซูเนี่ยนอกจากน้ำดองจะแตกต่างและไม่เหมือนใครนะทุกคนของที่เขานำมาดองเนี่ยทั้งกุ้งทั้งแซลมอนทั้งหอยโอตาเตะทั้งปลาหมึกเนี่ยมีความสดใหม่ในการดองด้วยนะทุกคนตอนนี้คือไม่ไหวแล้วน้ำลายไหลออกมาเดี๋ยวขออนุญาตไป
ได้ค่ะแป๊บนึง แม่อุ้ม เวฟค่ะ
มามาก็จะไปเวฟแม่บุ๊กก็ไม่กินของดิบแต่เฮียกินโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปจัดจานก่อนแล้วกันนะครับน้องบีบีบ๊ายบายก่อน ไป มาแล้วทุกคนโอ้โหนี่จัดจานสวยที่สุดในห้าโลกอ่าทุกคนบอกแล้ววันนี้ของดองเราไม่ได้ทำเองนะทุกคนเรานำมาจากแชร์ซูทะเลดอง
ใช่ค่ะ
นะฮะ
หอมมากทุกคนคือบุ๊กอะไม่ชอบกินของที่ดิบๆใช่ไหมแต่พอเปิดกล่องมาคือกลิ่นมันแบบกลิ่นน้ำมันไม่มีความคาวมีแต่ความหอมหอมซีอิ๊วหอมขิงหอมน้ำมันงา
อ่า ก็ อย่างที่ป๊าบอกไงว่าวัตถุดิบน้ำดองของเขาเนี่ยนำเข้าทั้งหมดนะทุกคนทำให้รสชาติเขาเนี่ยแตกต่างนะฮะแล้วก็จะบอกว่าของที่เขานำมาดองทั้งกุ้งโอตาเตะปลาหมึกแล้วก็แซลมอนเนี่ยสดใหม่ด้วยนะทุกคนราคากระปุกละสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะทุกคน
บอกเลยค่ะว่าคุ้มมาก
สองร้อยแปดสิบเก้า บาททุกกระปุกเดี๋ยวขึ้นช่องทางการซื้อไว้ให้ทั้ง
อืม
Facebook ไลน์ แอด ไอ จี เดี๋ยวขึ้นมาให้ตรงนี้เลยทุกคน Hi <laughs> มีสวัสดีกล้องนี้ด้วยนี่ทุกคนอันนี้เป็นของแม่บุ๊คครับเขาไม่กินของดิบเขาเลยเอาไปเวฟนะฮะให้สุกแซลมอนก็สุกด้วยอ่ามาลองกินดูซิเป็นยังไง อืม อืมเป็นไง
อืม
ดีไหม อืมทุกคนอยู่นี่เลยข้างหลังทุกคนราคากระปุกละสองร้อยแปดสิบเก้าบาทฮะ
อืมมันมีความหวานของน้ำซีอิ๊ว
อืม
ไม่เค็มอร่อย
ไม่เค็มนะอร่อยอ่ะโอเคแล้วแชร์ซูทะเลดองทุกคนมีซีฟู้ดของเขาเองนะ
อืมอร่อย
นี่ทุกคนกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี อือหือ
อร่อยมากอร่อยจริง
เฮ้ย ขอแซลมอนด้วยทุกคนวันนี้ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะอันนี้เป็นแซลมอนของเขาดูชิ้นหนามาก
อืม อืม
สี่ร้อยกรัมพร้อมกับตำข้าวปุ้นปลาร้าใส่ลงไปเลย แบบนี้ทุกคนมันน่ากินไหมอ่ะ
ตอนปามาถึงคือตำเสร็จแล้วป้าตกใจไหมคะ
ตกใจดิ ออกไปข้างหน้าไปเอาแล้วไปเอาของเขามาส่งไปรษณีย์กลับมาอีกทีตำเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่ทันถ่าย อืม
มาบอกเลยอร่อยมาก
อืม คนแซลมอนเขาคือดีมากเลยอ่ะ อืม นี่ก็เพลินเลย นี่มีโชว์ให้ดูด้วยนี่ เป็นไงบ้าง ดีมากเลยอ่ะป้าชอบมากเลยอ่ะน้ำดองเขาไม่เหมือนใครจริงๆด้วยขอบคุณคนที่แนะนำด้วยนะฮะมากินนี่ยังตำซั่วปลาร้ากากหมูยัง
อืม
ไม่ได้ตำซั่วตำข้าวปุ้นใช่ไหมข้าวปุ้นอยู่ข้างล่าง
งงไปหมดแล้วเราอะ
ชื่อ ชื่อคลิปมันยาวมาชื่อคลิปมันยาวมา
ชื่อคลิปมันยาวมาก
น้ำวันน้ำวันไปที่จำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
มาขำคอมเมนต์แบบนี่เรียงความหรืออะไรคะ
อีกนิดเดียวเป็นเรียงความแล้วนะ
คือมันเป็นเหมือน signature ของป๊าป๊าไปเลยนะ
ไม่รู้ไงอยากอธิบายให้ทุกคนเห็นภาพว่าชื่อเมนูของเราเนี่ยพอมันฟังแล้วปุ๊บมันจะรู้เลยว่าวันนี้เราทำอะไรกินอ่าใช่ไหม
มีคนหนึ่งคอมเมนต์มาว่านี่ชื่ออาหารหรือว่าชื่อเครื่องปรุงคะหรือชื่อวัตถุดิบคะ
อืม อันนี้คือ หอยโอตาเตะไปฮะ นี่ทุกคนซีฟู้ดของเขามันจะเป็นแบบข้นๆเลยนะ
ใช่
นี่ตักใส่นู่นแล้วปุ๊บอ้ำให้ดูใกล้ๆสีคือซีอิ๊วจริงๆ
มาแล้ว
เฮ้ยไอ้
ป้ามาไม่ได้ตกใจโบเลยมาตกใจป้าเนี่ยเกินเบอร์ตลอดเลยเนี่ยดูแม่ด่าดิ
ป้ากำลังถ่ายอยู่อ่ะป้าตกใจ
ดูเขา
เออโบเฮียขอโทษเอาโบขอโทษมาเถอะนะโบมากินมานี่มานั่ง
ทุกคนคะสวัสดีค่ะวันนี้โบกลับมาอีกแล้วนะคะ
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
เฮ้ยวันนี้มาเพราะว่ะวันนี้พูดเพราะ
ใช่ค่ะวันนี้เป็นคนเพราะว่าเป็นคนใหม่เพราะว่าบ้านใกล้เสร็จ
แล้วถ้าบ้านไม่เสร็จอ่ะ
นิดนึงนะ
เอาจานมาเอาจานมา
เฮ้ยพี่โบโบขอบคุณ
โอ้โ
ค่ะ
วันนี้โบมากๆนะคะโบขอบคุณค่ะ
ห เฮ้ยวันนี้มันมาแปลกว่ะ
ใช่ค่ะ
มารยาทดีมากเลยอะ
เอาเอาเอา
ปกติดีกว่านี้ ขอโทษครับ
โบรับไม่ได้นะอย่างเงี้ยให้รับยังไงก็ไม่รับอะ
รับเถอะกินได้เลยครับอยากกินอะไรกินเลย
ป้าใส่ไม้แล้วเหรอ
เป็นอะไรอ่ะ
มียาพิษ
ตายดิกูก็ตายด้วยเองงั้น
อืมเฮียไม่ต้องกินโอตาเตะป่ะ
ทำไมอ่ะ
โบขอ
มีอีกเยอะเลยนี่คือจะเอาแต่เตะอย่างเดียวเลยเหรอ อ่ะงั้นให้แซลมอนก่อน
ในบรรดาของรองนะโบให้แซลมอนที่หนึ่งโอตาเตะที่สอง
แล้วที่สามอ่ะ
ปลาหมึกสี่กุ้ง
จริงปะเนี่ยงั้นกินอันที่สองก่อน
ชอบกินที่สุดโบพูดไปว่าอะไรแซลมอนนั่นเฮียบอกว่าชอบที่สองเฮียไม่เคยตั้งใจฟังอะไรโบเลยใช่ปะเฮียไม่เคยตั้งใจฟังอะไรโบเลยใช่ปะ
แซลมอน
เฮียไม่เคยตั้งใจฟังเลยโบเลยใช่ปะ
ไม่ได้ช่วงนี้โบ
แค่นั้นเอง แซลมอนดูชิ้นเขาสิ สองร้อยแปดสิบเก้าบาททุกคนทุกกระปุกไปซื้อดู
อือหือ
ดีมากเลยเนี่ยแล้วกินกับ
แล้วพี่บุ๊กกินอะไรอ่ะ
เอาของดองไปเวฟ
เอาไปเวฟค่ะ
แล้วมันไม่เค็มเหรอ
อืมอร่อย
เฮ้ย
รสชาติพอดีเลย
กินเล่นได้เลยหรือว่าไม่ต้องกินข้าว
ใช่ แล้วเอากากหมูใส่เข้าไปบนนี้ทุกคนดู
อือหือ กินเข้าไปแล้วจะกากไหม
ก็ฮีก็กากอยู่แล้วทุกวันเนี่ย เล่นอะไรไม่ได้
โหตลกไหมเฮีย
ตลก อืมโห
อืม
อร่อยชิปเลยอะซีฟู้ดใครเนี่ย
ซีฟู้ดของเขาเลยค่ะ
ของเขาเอง
โอ้โห เขาใช้อะไรบดอะ
อืม ไม่รู้
อร่อยเนาะ
คือแบบละเอียดยิบเลยอ่ะ
ปั่น
อือหืออือหือ
เฮ้ยหมากินหมดแล้วอ่ะ
อร่อย
เฮ้ยเอาไปเวฟอร่อยอ่ะเวฟร้อยด้วยนะเนี่ย เก็บ
ซูซูกิใช่ปะ
รู้สึกอีกก็ได้จะเวฟร้อยก็ได้เฮ้ยโอตาเตะอร่อยอ่ะขออีก
อือหือ
เฮ้ยไปยังไม่ได้กินเลยหมาม้าปลาหมึกนี่ทุกคน
อืม
เด็ดไม่เด็ดอยู่ที่ปลาหมึกนี่แหละนี่ อ่ะ อืมจะไปลำที่ไหน มีการจีบด้วย เฮียไม่ได้กินเลยนะปลาหมึกเป็นไง
อือหือ
หนึบไหมเขาบอกว่าน้ำดองของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครแตกต่างวัตถุดิบในการทำน้ำดองนำเข้าหมด
อือหือ
หืมปลาหมึกเฮ้ยไม่เหนียวเลยทุกคนปลาหมึกอ่ะ กรุบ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 เฮ้ย
เชิญค่ะ มานั่งเรียน
มาม่ากินเฮ้ย
ระวังหก
ทุกคนอ่ะมาม่าชูก่อนนี่คือจานของแม่บุ๊กเวฟเสร็จแล้วกินหมดเรียบร้อย
หมดแล้วบ๊ายบายทุกคน
เฮ้ยมาม่ามานั่งกินด้วยกัน
เชิญโบกับป๊าป๊าเลยค่ะ
นั่งกินด้วยกัน
คืออันเนี้ยไม่ได้ทำงานแล้วนะมากินข้าว กินเสร็จแล้วก็ไป ไม่ต้องไล่
ไปเอง
มีคนให้โบทำ One Day with บี บี ขอมาใน TikTok
แล้วโบเลี้ยงไหวไหม
แล้วมีคนบอกว่าอะไรปะเราว่าไม่ได้เลี้ยงหรอกค่ะตีกันก่อน
เป็นคู่รักคู่แค้น
โบต้องเป็นยังไงอะทะเลาะกับเด็กอายุสามขวบ
ใช่ ไม่เขาเรียกว่ากระตุ้นเขาเรียกว่ากระตุ้น กระตุ้นให้เด็กสามขวบเนี่ย
อื้อหือ กุ้งมันโคตรกรอบเลยวะเขาทอดยังไงอะ
เขาไม่ได้ทอดเขาไปดองไม่ได้ชุบแป้งทอดโบ
อ๋อ อืมอืมอืม
หอยโฮตาเตะกับปลาหมึก อือหือไม่บ้า
ดองเองไม่เคยได้อย่างเงี้ย
จริงเฮียเคยทำหลายครั้งแล้วนะดองเองก็รสชาติออกมาไม่ใช่แบบนี้เพราะมันเขามีสูตรของเขาเพราะฉะนั้นไม่ต้องดองเองทุกคนสั่งที่นี่ Facebook ไอ จี ไลน์ แอดจะขึ้นไว้ให้หมดเลยทุกคนแชร์ซูทะเลดองกระปุกละสองร้อยแปดสิบเก้าบาททุกกระปุกน้ำดองแตกต่างไม่เหมือนใครเพราะวัตถุดิบในการทำน้ำดองนำเข้าทั้งหมด
แซลมอนคือลายสวยมาก
อือหือวัตถุดิบในการนำมาดองเขาเนี่ยสดใหม่นะฮะ
อือหือ
ไอ้บูมชอบแซลมอนจริงนะ
อืม
กินแต่แซลมอนอ่ะอ่ะโอเคทุกคนขอบคุณมากเลยที่ดูมาถึงตอนนี้นะทุกคนนะคืออิ่มกันมากเราไม่ได้ทิ้งไปไหนทุกคนเดี๋ยวนี่จะเก็บไว้กินอีกตอนเย็นตอนกลางคืนนี้ถ้าหิวเราก็จะลงมากินอีกเฮ้ย แมว
ชุดเขาลายอะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเออชุดเขาลายอะไรอ่ะสวยไหม โอเคทุกคนยังไงก็ลองไปกินตามเฮียดูนะแชร์ซูทะเลดองนะขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผม
น้องบีเบีย
บ๊ายบาย
บาย
บีบี
น้องบีบีไง
นี่ถ้าบีบีเวอร์ชั่นโตแล้วทุกคน